สวัสดีค่ะ มื้อนี้อีสานชวนแซ่บ เฮาสิพาไปเฮ็ดงานนะจ๊ะ แต่ว่าเฮาสิเบิ่งข้างทางเฮานี่ ในป่าที่เฮาผ่านคุมื้อนี่ มีผักป่าบ่จ้ะ ไปเบิ่งเด้อ ว่ามันสิมีหยังบ่ เทิงขาไปขากลับนะจ๊ะ โอเคเนาะจ้ะ ไปกันเลยเนาะ ไปกันเลยค่ะ บรรยากาศยามเช้าตอน6 โมงนะจ๊ะ ปั่นจักรยานไปเฮ็ดงาน 10 นาทีก็ถึง 10 นาทีก็ฮอดที่ทำงานถนนที่ใช้ไปเฮ็ดงานประจำนะจ๊ะ สิมีคนมาแล่นยามมื้อเช้า เช้าๆ เอาหมามายาง ยามมื้อเช้าก็เพลิดเพลินดีนะจ๊ะ บรรยากาศดี สนาม แดดกำลังส่อง ร่มรื่น เสียงจักรยานดังแหน่จักหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง อันนี้ต้นนี้นะจ๊ะ ต้นดอก ต้นดอกอันนี้ เพิ่นเอามาเฮ็ดน้ำหวานนะจ๊ะ หลายคนเพิ่นเอามาเฮ็ดน้ำหวาน ดอกจั่งซี้ หลายคนเอามาเฮ็ดน้ำหวาน เฮ็ดไว้ยาเป็นยาแก้ไอเนาะจ้ะ อันนี้เป็นต้นหมามุ่ยฝรั่งนะจ๊ะ หลายคน เมื่อกี้เป็นหญ้าเอ็นยืด เป็น ถ้าบ้านเฮาเขาเอิ้นผักกาดน้ำ แต่ว่าอันนี้มันสิมีสองพันธุ์นะจ๊ะ มันสิมีพันธุ์ตัวผู้กับตัวเมีย ถ้าตัวผู้นี่เป็นใบแหลมๆ เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะจ๊ะ เมื่อกี้นี่เป็นตัวเมียนะจ๊ะ ตัวเมียนี่ส่วนมากคนเขาสิเอาไปเฮ็ดเป็นยาหม่อง เป็น เป็นครีมบำรุงทาผิวเด้อจ้ะเฮ็ดเป็น มันเป็นสมุนไพรอะจ้ะเฮ็ดแก้ เคล็ดขัดยอก เฮ็ดเป็น ยาหม่อง แก้ให้เลือดลมมันนวดผ่อนคลายนะจ๊ะ เขาว่า เป็นยาตีนตุ๊กแกเด้อจ้ะกินได้คือกัน ตีนมันสิเป็นคือตุ๊กแก ไปทำงานแล้วจ้ะ เลิกงานแล้วค่ะเดี๋ยวกลับบ้านกันว่าเราจะเจออะไรข้างทาง ไปกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นป่า ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ที่อยู่หน้าที่ทำงานนะคะ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นสนามหญ้าที่ปลูกไว้เลี้ยงสัตว์ค่ะ แล้วฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เป็นสนามหญ้าไว้ปลูกเลี้ยงสัตว์ บาย เพื่อนร่วมงาน เป็นประเทศอะไรไม่รู้ ขี้เล่น กวน กวนมาก ยังเด็กอยู่เลย อันนี้ หญ้าเขาเพิ่งตัดไป ตอนแรกยังเขียวอันนี้เขาเพิ่งตัดไป ป่า ตอนที่เป็นดอกไม่ได้ถ่ายให้ดู ใบเขาจะเหมือนใบขี้เหล็กบ้านเราค่ะ เหมือนใบแคเลยแต่ดอกเขาจะเล็กกว่า จะเดินมาดูต้นบลูเบอร์รี่กัน ต้นบลูเบอร์รี่ เยอะเลยค่ะ ใช่หมดเลย ก็จะมีลูก ลูกเขาก็จะติด ออกเวลา เราค่อยมาดูอีกทีนึง ต้นใหญ่มากเลยค่ะ ดูดิ ต้นใหญ่มากเลย โอ้ กอดไม่ไอ้นี่เลย ต้นใหญ่มากเลย ไปกันค่ะ ไปดูกัน ว่าข้างทางมีอะไรให้ดูอีก อันนี้ป่าช่องเล็กๆนะคะ มีเส้นถนนเดินได้หมดน่ะ อันนี้หลายคนว่าคิดว่าเป็นผักกูดไม่ใช่นะคะ เป็นเฟิร์นค่ะ เนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้ เป็นต้นเฟิร์น แต่กินไม่ได้นะคะ บางคนเขาคิดว่าเป็นผักกูด เรามาเจอต้นใหญ่แล้วนี่ ต้นเบอร์รี่ป่า ไม่รู้ว่ามีแสง นะ โอ้ จับไม่ได้เลย เนี่ย ใหญ่เลย กำลังติดลูกอะค่ะ ว้าว เยอะแยะเลย นี่นะ แต่เขาค่อนข้างจะมีหนาม ดูดิคะ แต่เขาค่อนข้างจะมีหนามนะคะ เบอร์รี่ป่า
Stay a while. So
เยอะมากเลยค่ะ ฝั่งโน้นก็มี อันนั้นก็น่า ป่านั้นก็น่าจะใช่ ใกล้ๆ อันนี้เขาจะมีตัวให้คนเดินมาขี่จักรยาน ถึงบ้านแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะคะ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ